เอาละครับผมตอนนี้เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ กับ map Toilet Tower Defense และตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วนะ พี่ก็เลยจะแอบเข้ามาตอนดึกนะครับ แอบลูกชายมาดูว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกัน
แม่ทำอะไรครับ
<laughs> เอ้ายังไม่นอนอีกเหรอครับ
ยังไม่นอนครับ
เอ้าโอ้โห พ่อว่าจะแอบดูอัปเดตสักหน่อยครับ โอ้โหอ่ะ
อืมทำไมไม่ชวนครับ
เอ้าก็นึกว่าหลับแล้วเห็นปิดไฟแล้วไง ยังไม่หลับเหรอเนี่ย
ยังไม่หลับครับ
วันไปนอนดึกอะครับ
ก็พ่อนอนดึกได้ผมก็นอนดึกได้สิครับ
โอ้โห โอเคไม่เป็นไรปิดเทอมปิดเทอมสนใจมาดูอัปเดตใหม่กับพ่อป่ะครับ
สนใจครับ
สนใจก็จอยมาครับจอยมา โอ้โหนึกว่าหลับแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาแอบดูอัปเดตใหม่กับน้องรีบอร์นแล้วกันครับผม ไหนครับ มาหรือยังครับ มาหรือยังครับ
มาแล้วครับ
ไหนอะครับ
พ่อครับผมอยู่ข้างหลังพ่อครับเนี่ยครับคนที่แต่งเป็นโกโจอะครับ
อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอครับไอหัวตั้งเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมลูกชื่อลูกรักอะครับพ่อไม่ได้ตั้งชื่อว่าลูกรักนะ ลูกแอบมาตั้งไอดีพ่อมันเนี่ย
ไม่ได้แอบครับ
เฮ้ย แล้วทำไมถึงไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย โอ้โห เพราะว่าจะแอบมาดูอัปเดตใหม่คนเดียวซะหน่อย โอ้โห
ก็เพราะ toilet อัปเดตใหม่ทั้งทีผมก็ต้องเข้ามาดูเป็นคนแรกอยู่แล้วครับ
อ่ะได้ได้ได้เนี่ยเนี่ยมีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างไหนดูซิเนี่ย อัปเดต episode เจ็ดสิบสามนะครับ part หนึ่งเฮ้ยแสดงว่ามีสอง part เหรอ เฮ้ยแสดงว่ายังยังมาไม่หมดอ่ะดิใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ครับ มีอะไรเนี่ย Endless Endless Rank เหรอ คืออะไรวะ แล้วก็มีตัวละครระดับ Mythic เข้ามาใหม่นะครับ Mech Camera Woman นะครับผม แล้วก็มีระดับ Exclusive มาใหม่ Scientist Mech นะ แล้วก็มี Remade Toilet เอช คิว Map อ๋อ เปลี่ยนด่าน Toilet เอช คิว ให้สวยขึ้นหรือเปล่าวะ ไปแอบดูได้ไหมเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน รีบอร์นคิดว่าไงครับ อัปเดตนี้
ผมคิดว่าอัปเดตนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเป็นมินิอัปเดตครับ
แต่มีตัวละครใหม่มานะครับสองตัวเลยนะลูก ไหนครับตัวละครใหม่มันหน้าตาแบบไหนครับลูก
เนี่ยครับผมสองตัวเนี้ยครับตัวใหม่
โอ้ย คือถือไม้ดูดซ่วมด้วยเหมือนลูกตุ้มเลย แล้วก็เป็นหัวคาเมล่านะครับ น่าจะเป็นตระกูล Camera Woman อย่างที่เขาเขียนไว้ เป็นตัวผู้หญิงนะ อีกตัวหนึ่งเป็น Scientist นะครับ นักวิทยาศาสตร์ แล้วทำไมมาเป็นแบบรูปแบบโถส้วมอ่ะ ใช่พวก toilet ปะเนี่ย
เป็นฝ่ายเราครับ
ใช่เหรอ เป็นฝ่ายเราเหรอทำไมเหมือน toilet จังเลยอ่ะ
น่าจะถูกบัณฑิตมาครับ
เฮ้ย น่าสนใจว่ะแล้วก็ตรงนี้มี เอฟ ซี สองสามคนนะครับ มายืน เอฟ ซี เอฟ ซี เราอยู่นะ สวัสดีครับ อัปเดตที่พ่อคิดว่าน่าสนใจของ part นี้นะ ก็คือ Endless Rank ครับลูก แล้วก็ตัวใหม่อย่าง Mech Camera Woman แล้วก็ Scientist Mech นะครับ เนี่ยสองตัวนี้เราต้องจัดแล้วคืนนี้ รู้ว่าดีไหม
จัดเลยดีครับ
<laughs> จัดเลย โอ้โห แล้วตรงนี้คนไทยมารุมล้อมเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แหม เจอกันดึกๆ ผมกดติดตามพี่มานานแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับ รีบอลพิมพ์ขอบคุณเขาสิลูก
ครับผม
ระหว่างที่น้องรีบอลกำลังคุยกับ เอฟ ซี อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน shop เป็นตัวอะไร ใน shop เข้ามาเป็นตัวละคร Scientist Mech นะครับ ระดับ Exclusive เป็นประเภท Movable นะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ เฮ้ย Walk Speed อยู่ที่ สิบห้า ตอนอัพเต็มนะครับ ระยะเดิน หกสิบห้า นะครับ damage แปดพัน ระยะโจมตี ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับโหตีเร็วเหมือนกันนะ ดี พี เอส สี่หมื่น เลยเหรอ และอาจจะมีความสามารถอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไป test กันก่อน ราคา สามร้ ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี เพราะว่าพ่อไม่มี Robux ว่ะ แต่พ่อมีเพชรแต่เดี๋ยวพ่อฟาร์มมาเยอะมาก พ่อคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาเพชรไปซื้อใน Marketplace ดีไหมครับ
ครับอ๋อแล้วก็มีเอสเลดแรงด้วยครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยว warp ไปที่เอสเลดกันครับ warp ครับผม warp ไปเลยฮะ
อ๋อครับผม อุ้ยนี่ไง Endless Rank ครับ Rank up to unlock perk อ๋อมี perk เหรอ
น่าจะความสามารถติดตัวครับ
เฮ้ยมันเล่นยังไง มันเล่นยังไงโอ้ยน่าสนุกมากเลย
ผมอยู่
รู้ว่าน่าตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับ
เฮ้ยพ่อชอบเลยพวกแรงๆเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันเนาะ ตอนนี้พ่ออยากเห็นตัวละครใหม่มากกว่าครับ ซึ่งตัวละครใหม่อย่างที่บอกนะครับ มีอัปเดตเข้ามา สอง ตัวนะครับผมโห เอฟ ซี พวกนี้ก็มาลุมเรานะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขออัดคลิปแป๊บหนึ่งสุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย คือตัวละครใหม่มา สอง ตัวนะครับลูก เดี๋ยวพ่อจะเข้า Marketplace ไปหาตัวเอ่อที่ขายเป็น Robux นะครับ เพราะว่าเราไม่มี Robux ส่วนลูกนะครับ มานี่ครับ มานี่ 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 ได้ข่าวว่าตัวใหม่อีกตัวหนึ่งมันอยู่ในตู้นี้ครับผม นี่ครับรีบอร์นอยู่ใน Basic Case ครับ มาดูมาดูมาดู นี่ครับ สีแดงครับลูก Mech Camera Woman ครับ ตัวใหม่ไม่รู้เก่งไหมนะ เดี๋ยวขอดูความสามารถก่อนนะครับ
Damage หนึ่งพันห้าร้อยไปเจ็ดพันห้าร้อยแล้วก็มี slowing ด้วยครับ
เฮ้ย
เริ่มต้นที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่าวางปุ๊บ slow ห้าสิบเลยดิ ไม่ต้องอัพก็ได้
ครับ แล้วก็ระยะจาก สิบสอง เป็น หกสิบ แล้วก็ cooldown จาก สอง วิเป็น ศูนย์จุดสองห้า วิ ดี พี เอส เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่น ครับ
เฮ้ย ดีนะเนี่ยรีบอนแต่ก็เป็นระดับ mythic เนาะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ่อจะไปหาตัวที่ขายเป็น Robux นะครับ อยู่ใน Marketplace นะครับ ส่วนลูกลองสุ่มตู้นี้ดูครับ เผื่อได้ตัวใหม่ โอเคไหมยักย้ายครับ ยักย้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ครับผม
อ่า สุ่มได้แล้วบอกพ่อนะครับ โอ้ยรีบอนมันขายอยู่ที่ ห้าพัน ครับลูก
อือหือ ตัวใหม่ก็งี้อะครับ
คิดว่าไงครับ ควรซื้อไหมครับ
ก็เราเราก็คนซื้ออะครับ
เราอยากได้เนาะ เราอยากใช้ก่อนนะเนาะ สี่จุดห้าเค ว่ะ รีบดึงก่อนแล้วกัน โอเคครับ รู้ว่าแพง แต่ก็ยังซื้อ เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าลูก เอาตัวอะไรออกดี เป็นไงครับเมื่อกี้สุ่มได้ไหมครับลูก
ได้ครับผม
ใช่หรอ มันสุ่มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวขอสุ่มบ้างนะแป๊บนึง พ่อขอลองบ้าง พ่อมีอยู่ หมื่นแปดพัน ครับ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย โอ้โห รีบอลครับ พ่อได้แล้วครับ ยอดไปเลยครับ พ่อดวงดีไหม พ่อดวงดีไหมลูก
ดูดีครับ
เอ้ย ว่าแต่ลูกมีเงินแค่ สี่สิบเจ็ด เองครับ สุ่มได้ไงครับ
ก็นี่ไงครับ ผมซื้อรหัสเงินล้วนจากร้าน Ronbux ดอท คอม
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ไปแอบซื้อมาตอนไหนครับเนี่ย
ตอนที่พ่อไป Trading Plaza ไงครับ
ไม่ไม่เร็วจังเลยครับ
เพราะว่าร้าน Ronbux เขาตอบไวไงครับ
โอ้บริการดีจัดนะครับ โอ้โหขิงจัด ก็คือลูกไปซื้อรหัสเงินล้วนมาแล้วลูกก็สุ่มอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วเอามาใส่ตัวนี้ได้ไงครับ
ผมส่งจดหมายมาครับ
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่มันมีวิธีนี้อยู่ด้วยนี่หว่า ใครอยากสุ่มตัวใหม่แต่ไม่มีเงินก็รหัสเงินล้วนร้านเราครับ มีขายครับ ลองดู พี่ลงอาคมมาแล้วทุก ไอ ดี ดวงดีแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวละครใหม่มากันทั้งสองคนแล้วนะครับ ของน้องรีบอลได้มาเป็น Mech Camera Woman นะครับ พ่อก็ได้เหมือนกัน บังเอิญสุ่มได้นะครับ ดวงดีจัด ส่วนด่านที่เราจะไป test นะครับ นั่นก็คือด่านที่มีการอัปเดต map ใหม่นะครับ Toilet เอช คิว นั่นเองนะครับผมนี่ ป้ายเขาก็บอกอยู่ว่ารีเมคนะครับผม มีการปรับปรุงนิดหน่อย เดี๋ยวเราไป Toilet เอช คิว แล้วกันครับ
โอเคครับ
จับมาเลยลูกจับเลยเอ้ยเอามาว่ามาว่า ไหนดูความสามารถสิเลเวลหนึ่งนะครับตีสองวิเลยเหรอตีช้ามากเลยน่าจะยังไม่ไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นความสามารถที่แท้จริงของเขานะโอ้แล้วตอนนี้น้องรีบอร์นอัพเป็นเลเวลสองนะครับจากสองวิ cooldown เหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับตีเร็วขึ้นเยอะมากแสดงว่าตัวนี้น่าจะเก่งตั้งแต่เลเวลสองเลยอะ
ผมคิดว่าเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากเลยครับ
ใช่ไหมค่าวางถูกนะสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อลองเอาเจ้ากรีนออกให้นะครับเราจะได้โชว์ความสามารถของตัวนี้แบบเต็มที่โอ้โหลืมสังเกตเลยว่าเขาเปลี่ยนใหม่นี่ว่าเออเนี่ยดูดิรีบอร์นเป็นแบบโกดังสินค้านะครับตอนนี้เป็นแบบโกดังสินค้าเก็บไม้เก็บของนะครับสามารถเดินเล่นได้รู้ว่าระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่ลูกชอบแบบไหนครับ
แบบเก่าครับ
เอาหรอพ่อชอบแบบใหม่เหรอมันดูแบบน่ารักดิมีรถโฟล์คลิฟต์ด้วยดูดิอ่ะรีบอร์นอัพเรื่อยๆเลยลูกอัพให้เต็มเลย
ครับผม อัพได้แล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลเวลห้าเลเวล max นะครับ damage เจ็ดพันห้าร้อย ระยะโจมตีหกสิบแล้วก็บินสูงมากครับตอนนี้ลอยสูงเลยมีขอบเขตการโจมตีสามวงนะครับขาวเหลืองส้มมันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้แต่การโจมตีเท่มากอะรีบอร์นดูดิ
โอ้ย
โอเฟียวจ้าตัวนี้สุ่มฟรีในตู้นะครับไม่ฟรีนี่หว่าใช้ใช้เงินใช้เงินในเกมนะครับเฮ้ยตัวดีเลยตัวดีเลยเดี๋ยวมาดูว่ามันกันหลับหรือเปล่านะเลเวล max อาจจะกันไหนบอสลองตบมาสักทีดิบอส เรียบร้อยครับหลับสนิท <laughs> ไม่กันนะครับผมโอ้โหถือว่าใช้งานได้ดีตอนนี้ลูกคิดว่าตัวนี้ดีไหมครับหลังจากอัพเต็มแล้ว
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันตีเป็นตัวเดียวอะครับ ตัวเดียวอะ
โอเคโดยรวมแล้วเต็มสิบน้องรีบอร์นให้เท่าไหร่ครับกับ Mech Camera Woman ตัวนี้ครับลูก
ให้แปดครับผม
โอ้ยเต็มสิบให้แปดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อนั่นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใครมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตัวใหม่นี้ก็คอมเมนต์มาให้เราสองคนได้นะครับเท่าที่รู้ก็คือมัน slow แล้วก็มันตีไกลมากนะเออดีดีดีไปสุ่มกันได้ครับอยู่ในตู้ มาครับผมต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับนี่โอ้โห วางไว้ก็เท่แล้วมันคือ Scientist Mech นะครับตัวที่ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับรีบอนดูดิเลเวลหนึ่งมามันเป็น unit เคลื่อนที่ไงเลเวลหนึ่งมาก็คือเดินตีชาวบ้านเลยนะครับเดี๋ยวลองอัพเลเวลสองเลเวลสามโหเลเวลตันนะครับที่เลเวลสามนะ damage แปดพัน นะครับระยะโจมตีอยู่ที่ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง ตีเร็วมากแล้วก็ระยะการเดินอยู่ที่หกสิบห้านะครับเป็น unit แบบเดินไปทั่วนะอ๋อดูดิขอบเขตการเดินถือว่ากว้างพอสมควรนะครับพอสมควรเลยแล้วก็นั่นแหละครับผม <laughs> มันตีแบบว่าทีละตัวพี่บอลอันนี้ตัวเสียตังค์จริงวะเนี่ยตัว Robux จริงวะเนี่ยทำไมมันดูไม่ค่อยเก่งเลยครับ
ครับผม
อัพเต็มแล้วก็ไม่มีรูปแบบการโจมตีอื่นนะครับยิงทีละตัวเหมือนเดิม
แต่เท่าที่เห็นนี่ผมยังไม่เห็นมันโดนสตันเลยนะ
อ๋อใช่ครับอาจจะเป็นความสามารถของมันนะครับไม่โดน stun แต่ก็การใช้งานจริงๆก็ไม่ได้ดีมากนะหรือมันจะมีความสามารถแก้ stun ให้เพื่อนได้ไหมลองลองลองดูไหมลองวางกรีนตรงนี้แล้วกันนะครับอาจจะแก้ได้ก็ได้นะโอเคไม่แก้นะครับกรีนยืนหลับสนิทเลย
ไม่
<laughs> โอเคตอนนี้ก็ลองทดสอบความสามารถตัวใหม่ด้วยการ auto skip นะครับสังเกตได้ว่าหลุดกันเพียบเลยนะครับผม หลุดไปหา Titan Cover ของน้องรีบอร์นกันเยอะมากนะครับ สรุปให้เลยก็ได้ครับว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งนะพูดตรงๆเลย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เล่นมากว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือนเนี่ย ตัวเก่งจริงต้อง auto skip ได้สบายๆครับ อย่างเช่นพวกพ่อมดหรือมิววิ่งอะไรเงี้ย อันนี้คือ auto skip แล้วหลุด โอ้โห หลุดเละเลยอะดูดิ เราสองคนอาจจะยังไม่รู้ข้อดีจริงๆของมันนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่พี่ชอบนะครับ อย่างพ่อมดหรือว่ามิววิ่งอะไรเงี้ย ถือว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่ โอ้ เรียบร้อยครับ จบไปที่ สามสิบเอ็ด นาที ก็ถือว่าเป็นการทดสอบแล้วกันมาเลยมันเลยนานไงลูก สรุปคือตัวนี้เก่งไหมลูก
เก่งนิดนึงครับ
เก่งนิดนึง โอเคตามนั้นครับผม ไปกับล็อบบี้ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอแจกของรางวัลให้กับกิจกรรมที่แล้วก่อนนะครับ hyper สองตัวจากคลิปเลิกแกล้งเพื่อนนะครับผมมาแจกกันเลย น้องรีบแจกนิดนึงนะครับ ลูกรออยู่ กับคอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่าชอบดูพี่เพราะว่าพี่เล่นกับลูกสนุกครับ ตลกไม่เครียดดูแล้วเพลินดี ขอบคุณพี่และร้าน Ronbux ที่แจกตัว hyper ด้วยครับ อ๋อโอเค ให้ชื่อมาเรียบร้อยนะครับ ก็ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับผมแจกแป๊บโอเครับไปครับ hyper หนึ่งตัว โอ้ยรอบนี้มาเป็นลายเซ็นเลยนะ โอ้โหร้านเราแจกตัวลายเซ็นอีกแล้วเหรอโอ้คนแรกก็รับตัวลายเซ็นไปแล้วกันนะครับผมส่วนตัวไม่ลายเซ็นเดี๋ยวพี่เก็บไว้เล่นเอง แล้วก็แนบข้อความเหมือนเดิมครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่า ส่งไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม คนต่อมานะครับ จากคอมเมนต์นี้นะครับ เขาบอกว่าผมชอบดูพี่เพราะพี่ทำคลิปสนุกมากครับ แล้วก็พูดจาไม่หยาบเป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับ ขอให้มีผู้ติดตามหนึ่งล้านไวๆนะครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ที่แจกด้วยนะครับ พี่ชื่อ โอเค มาวินเวฟนะครับ แต่รอบนี้จะเป็น hyper แบบไม่มีลายเซ็นนะครับ โทษทีนะ อ่า ยินดีด้วยนะครับผมเรียบร้อยครับ พี่ส่งให้แล้ว ก็ตามนี้นะครับ แจกแล้วครับสำหรับผู้โชคดีทั้งสองท่านจากคลิปก่อน ส่วนคลิปนี้ก็มีแจกนะครับ รอบนี้เป็นตัวละครใหม่ทั้งสองตัวนะครับ กับเจ้านี่ครับผม Scientist Make นะครับสองตัวเหมือนเดิมแจกสองตัวนะครับเพียงคอมเมนต์ว่าทำไมไม่นอนครับผมแค่นี้แหละอ๋ออย่าลืมใส่ชื่อตัวละครด้วยนะ เดี๋ยวแจกไม่ถูกไปละไปเล่นกับลูก มาครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันกับโหมด Endless Rank ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ดูซิว่ามันเล่นยังไงน้องรีบอลอธิบายหน่อยครับ
เป็นการเล่นแบบ Endless ครับผมเขาจะให้เราไปลง Endless ครับผมเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาครับ
อ๋อ เอามาอัพ rank เหรอ rankless นี่ก็น่าจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร light rank ไม่มี rank นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น toilet noob นะครับ บวกหนึ่ง extra slot in endless อ๋อ ก็คือเราจะพกตัวละครมาได้หกตัวเหรอ ถ้าเราอยู่ rank เนี้ยนี่เป็น
ครับผม แต่ว่าช่องตัวละครที่หกเนี่ย แค่ใน Endless เท่านั้นนะครับ
โอเค มันสามารถกด Boost อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะครับ นอกจากลง Endless ธรรมดาตรงนู้นแล้วก็มี Endless Rank มาให้ลงกันด้วยนะ จะเป็นการปลดล็อกความสามารถ Extra Money แล้วก็ Emergency นะครับ มันคืออะไรวะ คืออะไรไม่รู้อะขอลองเล่นก่อนแล้วกันครับ มันมันเล่นแบบไหนครับลูก
เราต้องไปลง Endless ครับผม
โอ้โห พ่อก็นึกว่าเป็นโหมดใหม่ สรุปก็คือเป็นโหมดเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมของรางวัลใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นจัดตัวเลยลูกจัดตัวเลยครับ จัดตัวเลยครับ เรื่องลง Endless นี่ไม่ต้องห่วงเราสองคน มาครับ เดี๋ยวเราก็จะไม่มีอะไรมากครับผม เราก็ลงปกตินั่นแหละใช่ไหม
ครับผม
ก็เหมือนกับการลง Endless ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามไปให้ไกลที่สุดเพื่อ rank ที่เพิ่มขึ้นมากมาย เดี๋ยวลูกต้องวางเมลวิ่งเป็นตัวต้นเกมแทนนะครับ
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวตัดไปตอน wave ร้อยเลย โอ้โหแล้วเราก็ผ่านมาได้ครับสำหรับ wave ร้อยเจ็ดเข้าสู่ wave ร้อยแปดครับครั้งแรกของเราทั้งคู่
ถ้าผมไม่มีคู่หูดีๆอย่างเงี้ยผมก็มาไม่ถึงหรอก
<laughs> เอาวางไปครับวางไปครับโจมตีกันเข้าไปเรียบร้อยผ่านจนได้ครับสำหรับ wave ร้อยแปดต่อไปครับร้อยเก้าเข้ามาเลยโอเค
เราเลื่อนเหลือสิบล้านแปดล้านห้าล้านแล้วยังไงแล้วอีเรียบร้อยร้อยสิบเข้าร้อยสิบแล้ว
โอ้โห ผ่านเฉยผ่านเฉยตัวน้อยโอ้โหเรียบร้อยครับผ่านไปอีกหนึ่ง
เรียบร้อย
wave นี่ร้อยยี่สิบนาทีแล้วนะลูก
สองชั่วโมงเต็มเลยนะ
เออคือแบบจะหลับครับท่านผู้ชมตอนนี้ wave ร้อยสิบสองครับจัดการไงดีครับ wave นี้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวางตัวอะไรทั้งนั้นครับรอดูก่อนครับ
โอเค วางพ่อมดรอเป้าแล้วกันเหมือนเดิมเฮ้ยมันมีดีเจอยู่ในดงนี้ตัวหนึ่งรีบอน
เฮ้ย
มันมีดีเจมันมีดีเจอยู่ในนี้โอ้โหเรามองไม่เห็นได้ไงวะรออะไรล่ะเพิ่มพลังโจมตี
<laughs> ระวังสิ่งที่มองไม่เห็น
เขาจ้องจะเล่นคุณ เรียบร้อยครับโอ้โหร้อยสิบสี่ครับไปร้อยสิบห้าต่อร้อยสามสิบสามนาทีละเว็บนี้มีตัวอะไรน่ากลัวบ้างนะ
เออ ดีเจทอยเล็ต
อุ้ยอุ้ย
สองตัวสามตัว
สามตัว
สี่ตัว
เฮ้ยห้าตัว
ห้าตัว
อุ้ย
โอ้
สวยแล้วเพราะว่าเว็บนี้ละแตกโอ้โหเพราะว่าแตกว่ะจากการคำนวณคร่าวๆเพราะว่าไม่น่ารอดว่ะลูกชายเอ้ยเราคงมาไกลสุดได้เท่านี้แหละลูกไม่ว่าไงก็ตามครับลูกนี่คือการลงแรงครั้งแรกของเรา <laughs> สองชั่วโมงครึ่งแล้วครับลูก
ไม่เป็นไรครับพ่อ
โอ้เรียบร้อยครับในที่สุดมายืนข้างๆพ่อสิลูกชายและนี่คือผลงานดีๆจากเราสองคนตุ้มแตก
ได้พันแปดร้อย
ฮะได้ อี พี มา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ครับลูกไปกด dislike map ดิลูก
กดแล้วครับ
<laughs> โอเคไปกับล็อบบี้ไปดูกันว่าได้ rank อะไร มาครับผมมาดูกันว่าเรา rank ฮะเพราะไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมคือที่ลงไปเกือบสามชั่วโมงเมื่อกี้ <laughs> ก็คือยังไม่ขึ้น rank เลยนะเนี่ยอ๋อต้องมี สองพัน นะครับโอ้ลุงนี้กดคูณดีกว่ารีบอลเมื่อกี้ย่า
ครับ
แสดงว่าเราต้องไปลงอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันถึง rank ต่อไป Toilet Noob และจะปลดล็อก Extra Slot in Endless นะครับสามารถเอาตัวไปได้หกตัวโอ้ไม่ได้แล้วว่ะห้ามพลาดเลยนะเนี่ยเราต้องลองไปลงอีกรอบหนึ่งนะลูกแต่ว่าสำหรับลูกตอนนี้มันดึกมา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 กแล้วครับไปนอนซะเดี๋ยวพ่อไปลุยเองพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเล่นกันใหม่โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับฝันดีนะครับไหนบอกฝันดีท่านผู้ชมก่อนเลย
ฝันดีนะครับ
อ่าเอาหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับตอนนี้เราอัดกันตอนเวลาแบบตีสองตีสามเลยนะดังนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปแอบส่องอัปเดตใหม่วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บๆ